สวัสดีค่ะ สถานที่ที่ท่านผู้ชมได้รับชมเมื่อช่วงต้นคลิปนั้น เป็นน้ำตกสาริกา น้ำตกสาริกาตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายก โดยน้ำตกของที่นี่นั้นจะมีขนาดใหญ่ ไหลตกจากหน้าผาสูงรวมทั้งหมด เก้า ชั้นด้วยกัน ซึ่งหน้าผาที่สูงที่สุดนั้นจะสูงกว่า สองร้อย เมตร ในแต่ละชั้นก็จะมีหินธรรมชาติ และมีแอ่งน้ำขนาดเล็กๆ อยู่ทั่วบริเวณ ส่วนบริเวณใกล้น้ำตกก็จะมีถ้ำสาริกา เป็นสถานที่ที่อาจารย์มั่น เคยมานั่งบำเพ็ญธรรม และบริเวณทางขึ้นของน้ำตกสาริกาจะมีศาลเจ้าพ่อปลัดจ่าง และเจ้าแม่สาริกา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวนครนายกและคนทั่วไปให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก นั่งชิลใกล้ๆน้ำตกก็สามารถสั่งของกินทางด้านนอกทางเข้าน้ำตกมาได้ โดยด้านนอกจะมีร้านอาหารให้เลือก แต่อย่าลืมรักษาความสะอาดและนั่งทางบริเวณที่จัดไว้เท่านั้น ไม่ไปทางในน้ำตก น้ำตกจะได้ใสสะอาดอยู่คู่กับธรรมชาติแบบนี้ไปนานๆ นอกจากนั้นก็ยังสามารถเช่าห่วงยางมานอนลอยเล่นไปมาได้อีกด้วย ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอันดับต้นๆของนครนายก ส่วนในฤดูแล้งนั้นก็จะมีน้ำอยู่บ้างแต่น้อยมากไม่สวยเท่าหน้าฝน น้ำตกสาริกาเปิดให้เข้าชม แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ค่าเข้าชม คนไทยผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท ต่างชาติผู้ใหญ่ สองร้อย บาท เด็ก หนึ่งร้อย บาท ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรา